หก เรื่องน่ารู้ที่คุณอาจจะยังไม่รู้สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuikaaE Channel นะครับสำหรับวันนี้ปุ้ยจะพาไปดู หก เรื่องน่ารู้ที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ เรื่องที่หนึ่งด่ากันวันละนิดจิตแจ่มใส นักวิจัยเผยผลการศึกษาออกมาแล้วว่าการพูดคำหยาบคายช่วยเราผ่อนคลายได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ไม่เชื่อก็ลองไปด่าเพื่อนร่วมห้องหรือว่าเพื่อนร่วมที่ทำงานดูกันนะครับ เรื่องที่สองม้าไม่สามารถอาเจียนได้ เพราะว่าระบบร่างกายของม้ามันไม่มีกลไกให้อาเจียนนั่นเอง เรื่องที่สามไม้ขีดไฟถูกค้นพบหลังจากไฟแช็กได้กำเนิดมาแล้วนั่นเองนะครับ โดยไฟแช็กเริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อปีคศหนึ่งแปดสองสาม ส่วนไม้ขีดไฟนั้นมีขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งแปดสองหกนั่นเองนะครับ เรื่องที่สี่ปลาฉลาม ปลาฉลามถือกำเนิดขึ้นมาก่อนต้นไม้ โดยปลาฉลามนั้นอยู่มาแล้ว สี่ร้อย ล้านปี แต่ต้นไม้เพิ่งเกิดมาแค่ สามร้อยห้าสิบ ล้านปีนั่นเองนะครับ เรื่องที่ห้า สัตว์ที่เรารู้จักกันในชื่อว่าวาฬเพชฌฆาตนั้นแท้จริงแล้วมันไม่ใช่วาฬแต่เป็นโลมาต่างหาก เรื่องที่หก ตลอดชีวิตของคนเรานั้น เราต้องกระพริบตาถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านครั้งเลยทีเดียว เพราะเราจะต้องกระพริบตาทุกๆ หก วินาทีทำให้กล้ามเนื้อตาเคลื่อนไหวประมาณ หนึ่งหมื่น ครั้งต่อวัน ถ้าเปรียบกับการทำงานของกล้ามเนื้อขาแล้วก็เท่ากับวิ่งระยะทางถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อวันนั่นเองนะครับ สำหรับนี้ก็เป็น หก เรื่องราวน่ารู้ที่เราอาจจะยังไม่รู้นั่นเองนะครับ สำหรับ PuikaaE Channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ